อาจารย์บรรลุธรรมหรือยังครับ บรรลุขั้นไหนแล้ว อาจารย์จบกิจหรือยังครับ ผมก็ได้รับคำถามแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมเลยตัดสินใจว่า ผมจะพูดตรงๆแล้ว ผมจะพูดตรงๆเลยนะครับ ว่าคำถามพวกนี้เป็นคำถามที่ทำร้ายผู้ถามครับ สมมุติว่าผมบอกว่าผมบรรลุธรรมแล้ว แล้วคุณเชื่อ คุณก็งมงายทันที เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราไปเชื่อในสิ่งที่เราไม่ได้รู้จริง นั่นคือความงมงาย ต่อให้บอกว่าไม่เชื่อ ก็งมงายอีกนะครับ เพราะว่าไม่ได้รู้จริง ใช่ไหมฮะ หรือถ้าผมพูดว่า ผมยังไม่ได้บรรลุธรรม แล้วคุณเชื่อ คุณก็งมงาย ไม่เชื่อ ก็งมงายอีก อะไรที่เราไม่ได้รู้จริงๆ แล้วเราเชื่อหรือไม่เชื่อ นั่นคือความงมงายครับ เข้าใจหรือยังครับ ว่าคำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่ทำร้ายคนถามเอง ผมบอกว่าในกล่องเนี้ย ผมใส่ยูเรเนียมเอาไว้ ถามว่าเชื่อผมไหมครับ ถึงจุดนี้มันไม่ได้เกี่ยวว่าเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วใช่ไหมครับ มันต้องพิสูจน์สิครับว่าข้างในกล่องเนี่ย มันมีอะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นจะรู้ได้ว่าคนนี้บรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมมีทางเดียวครับ คือคุณต้องบรรลุธรรมเองเท่านั้น ถ้าคุณไม่ได้รู้จริง คุณจะได้แต่ความงมงายครับ วิธีพิสูจน์ง่ายที่สุดเลย เพราะผมทำคลิปสอนเอาไว้เยอะมาก ผมเป็นคนหนึ่งในประเทศไทยที่ทำคลิปสอนธรรมะเยอะที่สุดนะครับ พิสูจน์ลองปฏิบัติได้เลยครับ รู้ได้ด้วยตนเองเป็นปัจจตังเลย ผมเองเวลาไปเจอครูบาอาจารย์บางท่าน ผมไปถามคำถาม ท่านแค่คำถามเดียว ท่านตอบมาปุ๊บ เรากราบท่านได้เลยครับ ถ้าเราปฏิบัติจริง รู้จริง ถึงจริง เรารู้ได้เองเลยครับ แล้วจะรู้แจ่มชัดจนถึงที่สุด ต้องจบกิจเท่านั้นครับ ถ้ายังไม่จบกิจนั้น รู้ครึ่งครึ่งกลางๆ ยังไม่ชัวร์ครับ อย่างเช่น แม้พระอนาคามีเอง ท่านก็ไม่ได้รู้จริงๆว่าท่านใดถึงพระอรหันต์แล้ว ต้องจบกิจเท่านั้นครับ ถึงจะทราบ ผู้ที่ได้ชื่อว่าจบกิจ คือผู้ที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นั่นแหละครับ ทำไมถึงเรียกว่าจบกิจ เพราะว่าไม่มีกิจอะไรที่จะต้องทำต่อแล้ว ในการที่จะต้องฝึกฝนจิตให้พ้นจากวัฏสงสาร ไม่ต้องทำแล้วครับ จบกิจคือหมดหน้าที่ที่จะต้องฝึกจิตอีกต่อไปแล้ว ซึ่งผู้ที่บรรลุธรรมนี้เป็นได้ทั้งพระภิกษุและฆราวาส ไม่เกี่ยวกับเพศ ไม่เกี่ยวกับอายุ จิตหลุดพ้นเมื่อไหร่ก็จบกิจเมื่อนั้น ผู้ที่จะจบกิจต้องเห็นได้ว่าภพชาตินี้มันหมดแล้ว มันไม่มีเชื้อที่จะนำไปเกิดในภพชาติต่อไปแล้ว ซึ่งผู้ปฏิบัติจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อฝึกจิตจนกระทั่งจิตเห็นลักษณะการปรุงภพชาติภายในจิตครับ ผู้ที่จะเห็นได้ชัดเจนคือระดับพระอนาคามี เห็นได้ว่าจิตขยับจะไปปรุงภพชาติอย่างไร ส่วนพระโสดาบันและสกิทาคามีคือผู้ที่เข้าถึงธรรม เริ่มเห็นนะครับว่าภพชาติมันบังเกิดในจิตอย่างไร แต่จิตยังทวนไม่ถึงกระบวนการเกิดของภพชาติครับ บางคนเห็นจิตเกิดดับ หรือเห็นความคิดเกิดดับ แต่ถ้าจิตยังไม่ถึงธรรม กระบวนการเห็นอันนั้น เป็นการเห็นระดับปุถุชนครับ เห็นแล้วภพชาติก็ยังไม่สั้นลงครับ ยังปรุงแต่งความเป็นตัวตนอยู่ จิตต้องตกกระแสอย่างน้อยที่สุดสกิทาคามี นั่นแหละครับ จึงจะเริ่มเห็นกระบวนการก่อภพชาติในจิตจริงๆ เพราะระดับสกิทาคามีนั้น จิตถึงพร้อมแล้วครับ ถึงพร้อมเพราะว่าเห็นความไม่ใช่ตัวตนอย่างชัดแจ้งแล้ว จิตเห็นได้แล้วว่าสภาพที่ไม่มีภพชาติมันเป็นแบบนี้ เมื่อจิตเกิดภพชาติ รู้ได้ทันทีครับ รู้แต่ว่ายังไม่หมด สุดท้ายเมื่อถึงอรหัตผล จะเห็นได้เลยว่าภพชาติมันขาดครับ ภพชาติมันจะขาดจากจิตครับ จิตมันจะปรุงแต่งความเป็นตัวตนไม่ได้อีกเลย มันจะไม่มีเชื้อไปเกิดในภพชาติหน้าอีกเลยครับ ผู้ที่ถึงตรงนี้ย่อมรู้ได้ว่าอ๋อภพชาติสิ้นแล้ว กิจที่จะทำเพื่อให้เกิดสิ่งนี้ไม่มีอีกแล้ว จบกิจแล้ว นี่คือความหมายของคำว่าจบกิจครับ นี่แหละครับที่หลวงพ่อเทียนเรียกว่าเชือกขาด เพราะอาการมันคล้ายๆอะไรมันขาดออกจากตัวออกไป ถ้าผู้ปฏิบัติปฏิบัติได้อย่างถูกวิธีและมีความเพียร วันหนึ่งจะได้พบอาการคล้ายๆแบบนี้ หรือบางคนก็พบอาการที่มันจางหายไปเลย นั่นแหละครับ จะรู้ได้เองเป็นปัจจตัง